มาทุกคนนะ เกมนี้มีเสียงดังมีภาพที่อาจจะทำให้ไม่สบายใจแล้วก็มีเลือดช่างมันทุกคนนะ ปกติของเกมผีอยู่แล้ว วัด ฉันเบื่อกับนายแล้ว ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวสักที เอ้า เปิดมางี้เลย เอ้า เหมือนรีบอะ อะไรวะน่ะ ฉันต้องเดินไป ฉันต้องไปคุยกับเขาเหรอหรือยังไง รูปภาพนี้ ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาว่าฉันถ่ายกับเขาตอนไหน เขาดูมีความสุขมากๆ เหมือนกับฉัน เอ่อ นี่คือห้องครัวของฉัน ฉันทำอาหารที่นี่ เราเดินเราแบบออกไปเลยปะ ผมไม่มั่นใจว่า quest แรกคืออะไรผมอ่าน quest แรกไม่ทันนะ quest แรกมันหายพอดีเนาะ อันนี้ดูอะ หนังสือเยอะเกินไป ฉันไม่อยากจะจะอะไรกับหนังสือพวกนี้แล้ว ฉันฉันไม่มีความต้องการที่จะอ่านหนังสือพวกนี้แล้ว ช่างมัน อ่านนี่อะ ภาพนี้ทำให้ฉันรู้สึกสงบและเหมาะกับการนอนหลับอ่ะ นี่คือทีวีของฉัน ฉันใช้มันเพื่อดูทุกอย่างในวันในทุกวัน ลิง love sit at my ฉันจำได้ว่าฉันเคยนั่งกับไอ้ลิง ดูหนังด้วยกันกับเขา ลิงคือไอ้ตัวนี้เมื่อกี้ไอ้ใช่ปะไอ้ลิงไอ้ลิงไฟนะที่แบบเจอกันตอนแรกอะนะ แล้วแม่งเปิดเกมมาแม่งมาอย่างนั้นก็เรียบร้อยดิ ดอกไม้ของฉัน ฉันดูแลมาทุกวัน มันช่างเปล่งประกาย มีอะไรให้สำรวจดีปะมีอะไรให้ดูไหม เอ่อ เป็ดอะ ดูไม่ได้ โอเค ออกมาได้แล้ว แล้วเราต้องไปหาใครนะ อืม เฮ้ยน้อง What ฮะ อะไรวะเนี่ย งง แล้วผมต้องไปหาไอ้ไฟล์ลิงที่ไหนอะ นี่คุณโอเคปะเนี่ย คุณตีน ไอ้นี่เนาะ เนี่ย มันมันก็แค่ป้ายบิลบอร์ดน่ะ โอ้ ฉันรู้ใครอยู่ข้างบนนั้น ไฟลิงเป็นคนบอกฉัน เหมือนจะเป็นโดมิน ไฟลิงมันเป็นอะไรกับไอ้นี่วะ แสดงว่าเราอ่ะสนิทกับไอ้ไฟลิงมากเลยนะเนี่ย น่าจะแบบเพื่อนรักเลยไหมไฟลิงเนี่ยใช่ไหม สัญญาณไฟเพื่อนรักมันคือสัญญาณไฟเหลือเชื่อจริงๆแล้วผมต้องไปไหนวะถามจริงสิวะ เนี่ย ฉันชอบที่จะรีแลกซ์ตรงนี้ เสียงของน้ำมันทำให้ฉันรู้สึกสงบ กับไอ้ลิงนี่แหละไอ้ไฟลิงกับไอ้ไฟลิงตลอดเลยเนี่ยอ๋อ น้อง ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันอยากกลับบ้านแล้ว เออกลับก็กลับวะ อะไรวะ อ่ากลับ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  แสดงว่าตัวเรามันสนิทกับไฟลิงหมดเลยนะ คือส่วนใหญ่ที่ตัวละครมันพูดขึ้นมาหมดเลยแบบว่า พูดแล้วก็ตามมันจะมีไฟลิงในประโยคอะแบบว่าเกี่ยวกับไฟลิงหมดเลยแสดงว่าตัวละครเรามันสนิทถึงขนาดแบบขั้นสุดยอดเลยก็ว่าได้ นอนเหรอ โอเค ฉันนอนไม่ได้ถ้าเปิดประตูไว้ แม่งเออ โอเค ถ้าผีมาก็เรียบร้อยอะเปิดไม่ออกแล้ว ประตูโดนล็อกแน่นอนอะไอตอนหลับนี่แหละมี something แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เพิ่มแสงกัน ต้องไปไหนเนี่ย คุยไม่ได้ด้วย อะไรบางอย่างบอกว่าให้ฉันไปทางขวา ทางขวา มาดิ ไม่ตามตามเกมแล้วกัน ตามเกมกันทุกคนนะ พยายามตามเกมกัน วัด คุณก็รู้ พวกเราเป็นเพื่อนกันในตอนเด็กเหรอ มันจะช่างเป็นช่วงเวลาที่นานยาวนาน ใช่ไหมล่ะ คุณใช้เวลาช่วงเวลาดีกับฉัน มากมาย ครับ ไฟลิงน้องเป็นไร เป็นเพื่อนกูแล้วมีปัญหาไหนไฟลิงมีเพื่อนเป็นเพื่อนกูแล้วมีปัญหาไหนไฟลิงคุยกันก่อนน้องไฟลิงเฮ้ย มันเป็นอะไรวะไฟลิงน้อง ทำไมวะ แต่ เฮ้ย อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน เดี๋ยวขึ้นซับให้ทุกคนนะ อ่านไม่ทัน เรียบร้อยเลย ฝันร้ายนั่นมันช่างน่ากระอักกระอ่วนเหลือเกิน ฉันควรจะไปดู ฉันควรจะไปเดินเล่นหน่อยนะ โอเค เทมโพลีน ฉันอยากฉันอยากจะกลับไปที่ช่วงเวลานั้น เดาว่าน่าจะเป็นช่วงที่แบบเราเล่นกับไอ้ไฟลิงมั้ง คิดว่าประมาณนั้นแหละ รูปปั้นเนี่ย รูปปั้นของบิลเดอร์แมน ไม่มีอะไรอันนี้ เปิดไม่ได้ ตอนแรกเราเข้าไม่ได้ลองเข้าอีกรอบไหม เผื่อเข้าได้ทุกคนนะ เฮ้ย เข้าได้แล้ว เฮ้ยเพื่อน นายโอเคไหมเนี่ย นายดูไม่โอเคเหมือนกว่าวันที่แล้วเหมือนกันเนี่ย ฉันโอเคดี ฉันรู้ว่านั่นว่านายโกหกอะ สปาว ฮะ นายอยากจะลอง พาราไซโคโลจิส คืออะไรอะ ลองอะไรอะ ไม่รู้ทุกคนนะ อยากกินกาว เออ นายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย นายอยากจะลองที่จะเห็น เอา เอาคุยสองประโยคเองน้องอะ ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันต้องกลับบ้านแล้ว คุยสองประโยคเอง ยังไม่ทำอะไรเลย ไปซะแล้วเรา เออ นอน ฉันนอนไม่ได้ถ้าถ้าประตูยังเปิดอยู่นะ โอเค ฉันหวังว่าฉันจะไม่ฝันร้ายแล้วในในครั้งนี้นะ ฝันร้ายตามเดิมแหละ ก็เองเล่นนอนตอนเช้าๆมันจะฝันร้ายก็ไม่แปลกหรอกนะคิดว่า โอ้โห ไม่ฝันร้ายมาสั้น ไม่ฝันร้ายเลย ออกไงวะ เอ่อ นี่เหรอทางออก โอเค รอบนี้ไปไหนอะ ตรงกลางหรือเปล่าอย่างนั้นอะ อะไรบางอย่างบอกฉันว่า ให้ไปทางตรง ทางตรงคือทางที่ดีที่สุดอะพี่เอกบอกไว้อะ อะไรวะเนี่ย บ้าน บ้านวะทุกคนบ้าน บ้าน บ้าน เฮ้ย my family ครอบครัว โอ้ ยังไงนายก็มาใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณนะเพื่อน นายก็รู้ ฉันไม่อยากรอนายนาน ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้โห ฝันร้ายอีกแล้ว เฮ้ย ฝันร้ายอีกแล้ว ฉันควรจะไปเดินเล่นเถอะเพื่อแบบให้อาการนี้หายไปนะ แม่เอ้ย ฝันร้ายแล้วตัวผม มันเป็นอะไรวะเนี่ย เนี่ยคืออะไรอ่ะ ขึ้นไปได้ปะอุ้ย นี่ไงขึ้นดูได้ด้วย คืออะไรวะ ฮะ คุณยอมรับ ยอมรับอะไรวะ เออช่างมันแล้วกัน รอบนี้ลองไปบิลบอร์ดเหมือนกันว่าบิลบอร์ดเหมือนกันไม่ต้องดูซ้ำอีกแล้วก็ในบิลบอร์ด ลองไปบ้านหลังนั้นไหม คือบางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะคุยด้วยได้ทุกคนนะ บางอย่างมันก็ปฏิสัมพันธ์ไม่ได้ อันเนี้ย มันก็ยังเป็นแค่รูปปั้นโง่ๆอันเดิมอยู่ เอ่อ ตรงนี้ดูดิ ไปไม่ได้ เขาไม่ให้เข้าไปทุกคนนะ ไม่รู้มีอะไรเหมือนกันเขาไม่ให้เข้าไปอ่ะ นั่นก็ช่างมันแล้วกัน เอ่อ ลองไปตรงนี้ไหมตอนแรกไม่ได้เข้าตรงนี้เลย ลองไปฝั่งนี้บ้างดีกว่า ร้านวอลมาร์ท โหสว่างจ้าเลย อย่ามาใกล้ฉันนะเจ้าแปลกประหลาด น้อง พี่บริการลูกค้างี้เหรอ แล้วพี่บริการลูกค้าแบบนี้ โอ้โห ไม่เข้ามาใช้ก็ได้รอบหน้านะ อ๋อ อีกแล้วตัวผม Why is everyone is so mean to me? ทำไมทุกคนถึงกล่าวหาฉันเหรอ ฉันรู้สึกว่าฉันอ่อนแอ ฉันต้องกลับบ้าน ถ้าแปลผิดเดี๋ยวผมขึ้นซ้ำไปคนนั้น ถ้าผมแบบแปลผิดเดี๋ยวผมขึ้นอันนี้อีกรอบหนึ่งนะ เออเนาะ ฉันหลับไม่ได้ถ้าไม่ถ้าไม่มีประตู รอบนี้จะฝันอะไรอีกวะเนี่ย มึงจริงๆนะ เลิกนอนกับตัวละครเหรอนอนอย่านอนเลยแม่งนอนแล้วก็มีนี้ตลอดเลย ฮะ สเปาเปิดประตูเถอะเพื่อน ฉันคิดว่านายนายต้องไม่ชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน เปิดประตู เอ้า พระเจ้า ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น อะไร ฉันจะไม่ทิ้งนายอีกแล้ว โอ้ย โห รอบนี้ แม่งมืดหมดเลยทุกคน คือเกมมันเหมือนจะไม่น่ากลัวนะ แต่มันน่ากลัวทุกคนนะมันขนลุกนะพูดตรงเลย มันน่ากลัวนะทุกคนนะ มันเหมือนจะไม่น่ากลัวแต่มันน่ากลัวนะ มันขนลุกมากนะ อะไรอะฮะ อย่าบอกนะว่า ฉันไม่ควรจะทิ้งนายไว้อีกคนเดียวเลย ขอโทษนะเพื่อน ขอโทษจริงๆ สปาว ปล่อยเขาไป